สำหรับคนที่อยากจะซื้อโค้ดซื้อระบบนะอยากให้เขียนโปรแกรมอยากเรียนเขียนโปรแกรมก็สามารถแอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ มาดูระบบนะครับ ตัวระบบร้องเรียนออนไลน์ อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าบ้านนะครับ ตัวหน้าบ้านนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเรื่องร้องเรียนอะไรบ้าง แล้วก็มีเรื่องร้องเรียนอะไรดำเนินการไปบ้างนะครับ เรื่องเรื่องร้องเรียนล่าสุดนะครับ วิธีร้องเรียน ต่อมาเนี่ยก็จะมีหน้าแจ้งการร้องเรียนครับอยู่ตรงนี้ นี่ประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเราให้กลับค่อยกลับมาดูนะครับ คราวนี้เราเข้าสู่ระบบก่อนก่อนดีกว่านะครับ ไปดูตัวแอดมินนะครับ มาจัดการก่อน ก็เข้าสู่ระบบเข้ามาเลยแอดมินนี่ครับ พอเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยก็จะเห็นนี่ครับ เป็นอันนี้เป็นแดชบอร์ดนะครับ เป็นแดชบอร์ด ตัวนี้ก็จะเป็นจัดการเรื่องร้องเรียนครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวกรองข้างบนครับ สามารถกรองจากตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถกรองจากตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นหมวดหมู่ครับ เราสามารถสร้างหมวดหมู่ได้ สมมติว่าผมสร้างหมวดหมู่เพิ่มขึ้นมานะครับ สร้างหมวดหมู่ใหม่ เช่น ปัญหาข้างบ้าน ปัญหาข้างบ้าน ตรงนี้เราก็เลือกไอคอนครับ เลือกไอคอนจากตัวบล็อกไอคอน สมมติว่าข้างบ้าน home นะ เอารูป home รูปบ้าน อาจจะเป็นรูปนี้ก็ได้ แล้วก็ใส่มา เป็นบล็อก home เรียบร้อยครับ ก็จะได้เรื่องปัญหาข้างบ้านมานะครับพร้อมไอคอนตรงนี้ ถ้าปัญหาไหนเนี่ยมีคนร้องเรียนเข้ามาแล้วเนี่ย จะไม่สามารถลบได้นะครับ เพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่ในนั้นแล้ว ตรงนี้ก็กดแก้ไขได้นะครับ กดแก้ไขได้ กดเปิดปิดใช้งานได้นะครับ สมมติว่าปิดใช้งานไม่ใช้ ต่อมาครับ มาจัดการพื้นที่ครับว่าพื้นที่ที่ร้องเรียนอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เหมือนกันครับ ทำงานเหมือนกัน สมมติว่าเพิ่มเพิ่มมาใหม่ครับ มีเขต หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็มีเขตห้านี่ครับ ก็สร้างขึ้นมา ต่อมาจัดการผู้ใช้งานครับ ก็คือจัดการแอดมิน ก็จะมีสองระดับครับ ก็จะมีแอดมินกับ staff นะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่ ต่อมาก็จะเป็นรายงานครับ ตรงรายงานเนี่ยก็สามารถกรองได้ครับ กรองสถานะ กรองหมวดหมู่ กรองพื้นที่ แล้วก็กรองเป็นรายวันเดือนปีนะครับ สมมติว่าอยากได้เป็นวัน อยากได้เป็นเดือนนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้สรุปนะครับหรือว่าจะเลือกเป็นปี หรือว่าแบบกำหนดเองนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ export ออกมาเป็น Excel ได้จากตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ export ออกมาเป็น Excel แบบนี้ ต่อมาตั้งค่าระบบครับ ก็ตั้งค่าชื่อเว็บไซต์กับคำอธิบาย แล้วก็ตัวโทเค็นแล้วก็ Chat ไอ ดี ของอ่า Telegram นะครับ เอาไว้แจ้งเตือนผ่าน Telegram ถ้ามีคนอ่าร้องเรียนเข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนหลังบ้านทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูขั้นตอนการร้องเรียนกันดีกว่า คนที่ร้องเรียนครับเขาก็จะเข้ามาร้องเรียนอ่าก็คลิกที่ปุ่มร้องเรียนครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พี ดี พี เอ นะครับ มี พี ดี พี เอ ก็ต้องกดติ๊กถูกด้วย ใส่ชื่อผู้แจ้ง ใส่ละเอียดเข้าไปครับ แต่ผมจะใส่ไป ตรงนี้ก็ผมก็กรอกข้อมูลไปหมดแล้วนะ ตรงนี้สามารถแนบรูปได้สามรูปนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็กดส่งเรื่องร้องเรียนครับ พอกดส่งแล้วเนี่ยมันก็จะส่งไปที่ Telegram นะครับ ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ครับก็จะขึ้นมาครับว่ามีเรื่องร้องเรียนใหม่เข้ามาครับ ตรงหน้าร้องเรียนครับ ก็จะมีรายละเอียดการร้องเรียนครับอ่าเสร็จแล้วก็จะมีรหัสร้องเรียนนะครับอาจจะต้องเก็บรหัสร้องเรียนไว้สำหรับคนที่อยากจะติดตามเรื่องที่เราร้องเรียนไว้นะครับสมมติว่าผม copy ไว้ ต่อมาครับแอดมินก็จะรับเรื่องเข้ามารับเรื่องแล้วก็เห็นแล้วครับว่ามีปัญหาเข้ามานะครับ ก็คือข้างบ้านเปิดเพลงเสียงดังมากนะอยู่ตรงนี้ก็มาจัดการเรื่องร้องเรียนครับนะว่าเราสามารถแบ่งจากตรงนี้ได้นะครับสมมติว่าเราแบ่งจากหมวดหมู่นะครับ ก็คือปัญหาข้างบ้านนะครับ กดตัวกรองค้นหาเห็นไหมครับ ก็จะเจอแค่ปัญหาข้างบ้านอย่างเดียว เสร็จแล้วเราก็กดดูครับ ก็จะมีเรื่องร้องเรียน มีเรื่อง มีหมวดหมู่ สถานที่รายละเอียดนะครับ วันที่แจ้ง วันเวลานะครับ ชื่อผู้แจ้ง เบอร์ติดต่อคนแจ้ง แล้วก็มีรูปภาพประกอบ ตรงนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์งานครับว่าถึงไหนแล้วนะครับ แล้วข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น log ครับ เป็นไทม์ไลน์ log งานก็คือว่ามีการดำเนินงานไปถึงไหนกันบ้างนะครับผมว่าแอดมินเข้ามาครับบอกว่าปัญหานี้คือปัญหาเร่งด่วนนะครับ สถานะคือกำลังดำเนินการอ่าส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลแล้วครับ แล้วก็อาจจะแนบรูปกลับไปด้วยนะครับ สักรูปหนึ่งอ่าเสร็จแล้วก็กดบันทึกการอัปเดตครับอ่าก็อัปเดตสถานะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตรงตามรายงานตรงนี้ครับ ก็จะมีการดำเนินงานขึ้นมา ตรง Telegram ก็จะเด้งขึ้นมาครับว่าเออเรื่องร้องเรียนเนี่ยกำลังกำลังดำเนินการนะตรงไทม์ไลน์ข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นครับว่ามีการดำเนินการมีรูปภาพแนบนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองไปฝั่งคนร้องเรียนบ้าง คนร้องเรียนน่ะก็สามารถเอารหัสนะครับ ติดตามเรื่องร้องเรียนตรงนี้นะครับ เอารหัสของตัวเองใส่เข้าไปครับแล้วกดค้นหา เห็นไหมครับว่าก็จะขึ้นมาครับปัญหาของเราเนี่ยกำลังดำเนินการแล้ว ข้างล่างก็จะมีอ่า log นะครับ คุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ ว่ากำลังดำเนินการแล้ว อ่าคราวนี้เราดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่จัดการเรื่องร้องเรียนนะครับ เข้ามาไปที่กำลังกำลังดำเนินการนะครับ นี่ปัญหาข้างบ้านเนี่ยเราก็มาอัปเดตต่อนะครับ ว่าปัญหาเราอะจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะเขียนว่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็บอกว่า จัดการพูดคุยให้แล้วครับ อ่าเราก็กดบันทึกการอัปเดต ตัว Telegram ก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมครับว่า อ่า เรื่องร้องเรียนเนี้ยถูกจัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าก็ก็จบเสร็จสิ้นกระบวนการ นี้มาดูตรงผู้ร้องเรียนครับ refresh หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับว่ากระบวนการเนี่ยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนแอดมินน่ะก็ทำงานแบบนี้ครับไปเรื่อยๆ เป็น routine เป็น loop นะครับ แล้วก็หนึ่งเดือนอาจจะ Export Excel มาสรุปสักครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับระบบร้องเรียนออนไลน์